ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการอดทนนะครับ ค่อยยังชั่วเออยังไงก็พักผ่อนนะครับคุณแม่อืม อย่าอย่าพยายามจะไปกินนะครับพวก ของเผ็ดของอะไรเนี่ยนะ ของจืดๆถ้าเป็นโรคกระเพาะด้วยนี่ไม่ต้องไปกินเลยแสบเลยล่ะนะเป็นแผลในกระเพาะเป็นอะไรอย่างเงี้ย กินของไม่เผ็ดมันก็จะแสบท้องนะครับ หรืออ่าเป็นโรคกระเพาะนี่ก็พวกอ่าทานข้าวไม่ตรงเวลานะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทานแต่ของที่ มันไม่เป็น อะไรกับร่างกายเท่าไหร่นะ มันมันเป็นพิษเนี่ย ทำให้บาดแผลในกระเพาะ มันบีบมันเกิดแล้วก็ คือ โรคกระเพาะเนี่ยเวลาเราไม่กิน ข้าวตามเวลาเนี่ย น้ำน้ำย่อยของเราเนี่ยมันจะไปมันจะไป มันจะไปกัดกระเพาะไงมันจะไป ย่อยอาหารแต่มันไม่มีอาหารย่อยไง พอไม่มีอาหารย่อย มันก็ มันก็กัดย่อยกระเพาะเราเลยนะ อ่านงานเยอะมากใช่ไหม ก็นั่นแหละก็ค่อยๆค่อยๆรับไปนะครับค่อยๆทำไป เออคนที่ติดคุกมาไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนะครับเป็นนักข่าวเป็นอะไรก็เยอะแยะนะครับแล้วเขาก็ออกมาเขาก็มาทำงานได้เหมือนเดิม เออขอตัวนอนก่อน ง่วงแล้วเด้อนะครับโอ้ขอบคุณมากป้าจิ๊บนะครับ ขอบคุณ ใช่ครับผมนะ ถ้าเป็นที่อิตาลีศาลตัดสิน แต่ต่างประเทศเขามันเขาโอเคอยู่แล้วนะครับเรื่องนั้นนะแต่ว่าประเทศไทยมันต้องฟ้องเอาไง <laughs> เออต้องฟ้องเอา ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณแม่อืม อย่าไปกินอะไรที่มันอ่า เป็นภัยแก่ร่างกายนะครับ ใช่ไหมเราเรามันไม่ได้แข็งแรงเหมือนวัยรุ่นไง ร่างกายก็อ่อนแออยู่แล้ว ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะ ก็นี่แหละนะครับ เอฟ ซี นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อืม ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี นี่แหละนะ ก็ว่ากันนะ แต่เรื่องอ่าบาปกรรมวิบากกรรมเนี่ยนะครับมันช่วยไม่ได้นะ เออบางคนก็เม้นมาบอกว่ามันมีจริงไหมบาปกรรมมันมีดิ เออ เอาง่ายๆไอ้คนที่ไปปล้นร้านทองลองให้ตำรวจจับดิเนี่ยนะฮะเอออันนั้นมันทำผิดทำบาปนะ เออถ้าเขาเจอตัวเขาก็ตะครุบมันเข้าคุกไปเลยอ่ะ ถูกไหม เออมันไม่มีทางหรอกที่จะมาใช้เงินแบบลอยนวลแล้วก็ใช้แบบมีความสุขในชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ คนทำผิดมันก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนอ่ะ เออมันจะอยู่ได้ยังไง เออในเมื่อมันผิดอ่ะถูกไหมคุณ เอ ไอ นะสวัสดีครับผม รับรองได้นะคนที่มีความผิดมันย่อม มันย่อมไม่มีความสุขอยู่แล้วในใจมันต้องคิดอยู่แล้วว่า มันจะรอดวันนี้มันรอดได้ อ่ะต่อไปต่อไปมันจะรอดไหมล่ะมันจะไม่ได้รอดตลอดชีวิตมัน เออสักวันก็ต้องโดนจับ เออพอเขาจับมันได้เมื่อไหร่เขาก็นับหนึ่งมันเมื่อนั้น เออ มันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี มันอาจจะไปใช้เงินแบบใช้เงินแบบหลบๆซ่อนๆเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเด่นตาย เอฟ ซี มันไม่กลัวตายหรอก เออชีวิตมันตายไปค่อนตัวแล้วล่ะ มันจะตุยไปตอนไหนมันไม่รู้หรอก เพราะว่ามันทำความชั่วทำความผิดไว้ เออ คนชั่วมันยังหามันยังคิดเลยว่าหาความโชคดีใส่ตัว <laughs> แอดก็ปวดใจเลยเหมือนกันนะเอาจริงนะ เออคนที่ทำไม่ดีเนี่ยมันก็ยังบอกว่ามันใช้อาศัยโชคเออโชคมันยังมีโชคอยู่เหรอ เออโชคจะเข้าข้างมันอยู่เหรอ ใช่ไหม เออมันทำทำชั่วมันก็รู้กับตัวมันเองนะมันยังอาศัยโชคให้โชคช่วยมันให้ให้มันมีความโชคดีอยู่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับคนเรามันก็ต้องรู้กับตัวมันเองนั่นแหละ ว่าที่ทำอยู่นะมันผิดหรือถูก เออ อย่าคิดว่าคุณจะรอดพ้นสายตาของพญายมไปได้นะ เอ่อพวก อ่าผีสางเทวดาเนี่ยคุณจะรอดไปได้เหรอ เขาจับจ้องคุณอยู่ วันไหนที่คุณ อ่ารอดไปได้ก็ถือว่ายังโชคดีถือว่ายังมีบุญเก่าอยู่ถ้าวันไหนบุญเก่าไม่มีแล้วเนี่ย เออไม่มีเกราะคุ้มกันตัวแล้วเนี่ยมันก็เรียบร้อยแหละ เอฟ ซี เออไม่เหลือซาก <laughs> เออไม่เหลือซากแน่นอน ตัวเองย่อมรู้แก่ตัวเองดีนะครับว่าทำอะไรไว้ถูกไหม ย่อมรู้แก่ตัวเองดี ไม่ต้องไปคิดมาก อืม ฟ้ามีตาใช่ไหม ใช่ครับ คุณมนทานะครับ เออ รับเวรกรรมไปเลย ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ใครทำอะไรไว้ คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้นะ แต่ตัวเองรู้ ผีสางเทวดารู้ เห็นไหม อ่า มันก็แค่นั้นเองนะครับ คุณจะรอดได้ยังไงนะ เออ คุณอาจจะรอดพ้นจากกฎหมายใช่ไหม แต่ว่ากฎแห่งกรรมครับ มันยังรออยู่นะ <laughs> เออ ไม่ว่าคุณจะตุยหรือไม่ ไม่ตุยนะครับ เออ คุณไม่ตุยคุณอาจจะได้รับโทษ ได้รับ อ่า ผลของการกระทำ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ มันต้องมาถึงตัวแน่นอน บางคนหนี อ่า หนีคดีมาเป็นสิบ เกือบยี่สิบปี เอฟ ซี เออ เหลืออีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยจะหมดอายุความอยู่แล้ว โอ้โห เขาจับได้ เอฟ ซี เอ้ย นะครับนะ <laughs> แม่งโคตรซวยเลย เออ หนีคดีมา นะ อายุความมันยี่สิบปี หนีคดีมา เกือบจะหลุดอยู่แล้วเชียว อีกวันสองวันนึง เออ จะรอดพ้นอยู่แล้ว แล้วกลับมาบ้านไง เออ คิดว่า เออ มันลืมกันไปหมดแล้ว ที่ ที่ไหนได้ครับ เขาตะครุบตัวครับ โอ้โห แม่งซวย นับหนึ่งใหม่ดูไม่เจอเลย หนีไปยี่สิบปี เกือบยี่สิบปี อ่า แล้วคราวนี้ ง้ำอยู่ในคุก ตุยอยู่ในคุกเลยคราวนี้ แม่ขอตัวนอนก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณแม่ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม โซดาน้ำนะครับ อาจารย์โซดาน้ำ สวัสดีครับผม ทักทายนะครับ เออ นี่แหละ ก็ว่ากันนะเนาะ อ่า นี่แหละผลแห่งกรรมไหม คุณอย่าคิดว่าคุณรอดไปได้เกือบยี่สิบปี คิดว่าคุณจะรอดไหมล่ะ อ่า ดวงไม่ดีคุณก็ได้รับผลน่ะ ใช่ไหม ถึงคุณจะรู้นะครับว่าคุณผิดคุณหนี คุณหนีได้ตลอดชีวิตไหม ต้องถามตรงนี้นะครับ อืม นี่แหละนะครับ คุณอารันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ทักทายเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาหนีได้หนีไปนะ เออ อ่ะ เขาก็คิดว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอิโนอิเนนะ เออ แต่ว่า หลายๆคนเขาก็รู้ ถึงจะไม่ได้ออกจากปากก็จริงอยู่เนี่ย เราดูที่ วิธีการกระทำของเขาไง <laughs> แล้วมันฟ้องอยู่แล้วไง เออ มันฟ้อง มันเห็นภาพไง เออ พูดไปเนี่ยมันก็เห็นภาพเลย ใช่ไหม ไม่ว่าเขาจะซ่อนยังไง เขาจะ แก้ตัวยังไง หรือเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่นะ สถานการณ์มันบีบบังคับให้ ให้คิดเป็นอย่างนั้นไปได้ ก็คือให้คิดว่าเขาทำความผิดจริงๆ เออ มันเห็นไง <coughs> มันมองง่าย มองออกนะ คนอื่นมองไม่ออกก็ช่างมันนะครับ นะ ไม่เกี่ยว แต่เรามองออกแล้วกัน เออ และ เอฟ ซี ก็มองออกด้วยนะ คือตอนนี้เรามาถึงในจุดนี้แล้ว คือกระจ่างหมดแล้วล่ะ แอดว่านะ ไม่มีอะไรคาใจแล้วนะ แค่รอ รอให้ผลมันกระทบแค่นั้นเอง รอ รอเวลาแค่นั้นเอง แต่เรื่อง เรื่องพวกนี้มันกระจ่างหมดแล้ว ก็คือเรารู้ เราเห็น เราได้ ทดสอบมันหมดแล้วไง เออ มันเห็นชัดเจน ถูกไหม มันชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมาก ใครจะพูดยังไง นะ ก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยว คิดยังไงก็เรื่องของเขา แต่เรามีความเป็นจริงอยู่ในใจกันอยู่แล้วนะครับ ความจริงก็คือความจริงอยู่ในใจกันอยู่แล้วว่า อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดเพราะอะไรยังไง เออ มันมาจากไหน <coughs> ใครเป็นผู้กำหนด ใช่ไหม มันชัดเจนทุกอย่างมันชัดเจนหมดอ่ะ เออ มันขึ้นอยู่ว่า อ่า เขาจะยอมรับเราได้หรือเปล่า แค่นั้นเอง เออ ยอมรับเราได้หรือเปล่า เราก็คาดหวังนะครับว่าเขาจะยอมรับได้ ก็นี่แหละนะครับ อืม แล้วก็ เรื่อง อ่า พยานนะครับนะ เออ ประจักษ์พยานเนี่ยสำคัญที่สุดแหละเอสว่า เพราะว่าคดีเนี่ยมันจบที่ ประจักษ์พยานเนี่ย <laughs> นะ คดีอื่นเนี่ยมันจบที่หลักฐานนะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์ อ่า แต่อันนี้ก็แปลก มันจบที่ทางด้านพยาน แล้วว่า อ่า ข้อสงสัย เออ แปลกไหม อ่า พิรุธแห่ง แห่งการสงสัยอย่างเงี้ย เออ ข้อพิรุธแห่งการสงสัย แล้วก็ประจักษ์พยาน แค่เนี้ย ก็ทำได้ด้วยเหรอ <laughs> งงไหม เออ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเว้ย อืม แต่เป็นที่อื่นนะมันไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องชัดเจนกว่านี้ มันต้องเด่นชัดเลยอะ แอดพูดได้เลย ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะ เป็นคดีอื่นนะ เออ มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันต้องเห็นจะจะเห็นชัดเจนเลย มันถึงจะถูกต้องนะครับ แต่พอมาตอนนี้นี่เรา ไม่แน่ใจแล้วล่ะ เอาจริง ความแน่ใจมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นนะ พวกนี้เขาก็นิ่งกันดีจังนะครับ อ่า นิ่งกันดีจัง <laughs> แต่สักวันหนึ่งเขาก็หลุดจนได้แหละ เอฟ ซี ถูกไหม เขาก็หลุดกันจนได้แหละอ่าคุณมนต์พิเศษนะครับ สวัสดีครับผม เออ เดี๋ยวเขาก็หลุดกัน เมื่อวานก็เกือบไปแล้วนะครับ เมื่อวานเกือบไปแล้ว อืม เกือบแล้ว แต่วันต่อไปก็ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี นะ เออ ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสนะครับ ที่จะหลุด เรื่องนี้นะครับ แอดว่านะ เออ ก็อยากจะ ให้เห็นนะครับว่า คนที่ทำกรรมเอาไว้เนี่ยครับ สุดท้ายก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น แน่นอนที่สุดนะ ไม่จะช้าหรือเร็วก็ต้องได้รับนะ อืม ไม่ต้องรอให้ตุยไปก่อนนะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ใช่ไหม ไม่ต้องรอ แต่ว่า นี่แหละ ครั้งนี้แหละ อืม ก็เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะ <coughs> เออ รอ รอนะครับ เราก็รอมานานแล้วนะ รอมาเยอะ แต่จะรออีกสัก อีกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะว่านะ เอาจริงๆนะ เออ รออีกสักพักหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละ